ประเทศไทยในใจฉันเหรอเอาเถอะประเทศจะระยำตำบอลยังไงมันก็ประเทศกู คือกูไม่สนใจมันยังไงมันก็เป็นธรรมชาติของมันมันจะระยำตำบอลมันจะคดโกงบ้านเมืองชิบหายใบพวงมันจะแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแต่กูก็รักประเทศไทยของกูไม่มีปัญหาคือยังไงก็ตามประเทศไทยยังอยู่ในใจกูเสมอเว้ยประเทศไทยมันก็ต้องมีคนชั่วและมีคนดีมึงต้องมีความผิดพลาดมันต้องมีทุกอย่างมันเป็นโลกธรรมไอ้ประเทศไทยในใจ ในใจพี่ไม่มีว่ะ ไม่มีความระยำ รักประเทศไทยประเทศไทยจะเป็นหาอะไรก็ตาม มันจะเชยมันจะง่อยเง่ามันจะ คดโกงมันจะ ระยำตำบอลคนในประเทศจะมีแต่คนระยำแต่กูก็รักประเทศของกู <laughs> ประเทศไทยอยู่ในใจฉันตลอดเวลา ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงใจของกู ประเทศไทยคือประเทศของกู ยิ่งใหญ่ ถึงมันจะยากจนข้นแค้นมันจะมีแต่คนเลวก็ไม่เป็นไรมันก็ยังเป็นประเทศของกูซึ่งกูต้องรักมันอย่างน้อยก็มีกูคนหนึ่งแล้วว่าที่เป็นคนดี <laughs>
Last.